อีกหนึ่งในการตัดสินใจที่ดีที่สุดของอาร์เน่ สล็อตใน 2 เกมที่ผ่านมาของลิเวอร์พูลก็คือ การเลือกให้แอนดรูว์ โรเบิร์ตสันกลับมาเป็นตัวจริงในตำแหน่งแบ็กซ้ายตามเดิม โรเบิร์ตสันมีฤดูกาลที่ย่ำแย่มากในปีที่แล้ว เขาอยู่ในปีสุดท้ายของสัญญากับสโมสรลิเวอร์พูลในตอนนี้ และสโมสรก็ได้เซ็นสัญญากับผู้เล่นคนใหม่มาแทนที่เขาอย่างมิลอส เคอร์เคสในช่วงซัมเมอร์ แบ็กซ้ายวัย 31 ปีรายนี้ได้รับโอกาสที่จะออกจากสโมสรเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว และมีเหตุผลทุกประการที่ทำเช่นนั้น แต่เขาเลือกที่จะยังคงอยู่กับทีมต่อไป เพื่อพิสูจน์ความสามารถว่าเขายังคงเล่นฟุตบอลสูงสุดได้ และแม้เริ่มต้นฤดูกาลนี้โรเบิร์ตสันจะถูกลดบทบาทลงไปอย่างเห็นได้ชัดเจน แต่เขาไม่พูดไม่บ่นไม่วิจารณ์การเลือกของโค้ช สิ่งที่เขาทำก็คือการก้มหน้าทำงานหนักต่อไป และรอคอยโอกาสที่จะเดินเข้ามาหาเขา และสิ่งที่เขาทำก็คือเมื่อโอกาสมาถึง เขาสามารถคว้ามันเอาไว้ได้อีกครั้ง ตอนนี้โรเบิร์ตสันกลับมาอยู่ในตำแหน่งตัวแบ็กซ้ายจริงอีกครั้ง และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งใน 2 เกมหลังสุด และสิ่งนี้พิสูจน์แล้วว่าเขายังคงดีพอที่จะเป็นตัวจริงให้กับทีมในตำแหน่งนี้อีกด้วย